ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่ง สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเสียนะ มีเรื่องเดียวเท่านั้นแหละที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดคือคือการชำระสะสางกิเลสออกจากจิตจากใจของตัวเราเอง คลายความหลงละกิเลสดับความเกิด บริหารสมมุติอยู่กับสมมุติอย่างมีความสงบความสุข ทำความเข้าใจกับชีวิตของเรา ไม่ใช่ จะไปปล่อยปละละเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นมากายของเราเป็นอย่างไรใจของเราเป็นอย่างไรความเป็นอยู่ของเราเป็นอย่างไรเราช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ในระดับไหน เราต้องหัดวิเคราะห์หัดสังเกตอะไรคือรูปอะไรคือนาม ไม่ใช่ว่าจะไปรอวันเวลาเวลาโน่นถึงจะทำเวลานี้ถึงจะทำเราขาดตกบกพร่องอะไรจริตนิสัยของเราเป็นอย่างไร เราต้องรีบแก้ไขเสียขณะที่ยังมีกำลังกายยังแข็งแรงอยู่ แนวทางนั้นก็มีอยู่แล้วพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ ขอให้เรามีศรัทธาน้อมกายของเราเข้ามาการเจริญสติเป็นอย่างนี้การแยกรูปแยกนามเป็นอย่างนี้ กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างนี้มีหมดนั่นแหละ เพราะว่าความหลง ความเกิดความหลงปิดกั้นเอาไว้หมดเรามาเจริญสติเข้าไป ทำความเข้าใจกับวิญญาณของเราไม่ใช่ว่าวิญญาณของเราเป็นตัวสั่งการสั่งงานอยู่ตลอดเวลา แม้ตั้งแต่สติปัญญา ที่เราสร้างขึ้นมาเราก็รู้จักวิเราก็รู้จักทำความเข้าใจอีกว่าอะไรควรคิดอะไรควรละ อะไรเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ ความคิดที่เกิดจากวิญญาณ ให้ดับ ความคิดที่เกิดจากส่วนสมองก็คิดเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ ความคิดที่เกิดจากขันธ์ห้าเข้ามาปรุงแต่งเราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ค่อยละ ก็ต้องพยายามมีเรื่องเดียวเท่านั้นที่อยู่ในกายของเรา นอกนั้นก็เป็นเรื่องไร้สาระไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร เราพยายามเข้าให้ถึงแก่นสารก็คือความว่าง ความว่างความว่างนั้นมีวิญญาณอยู่ตัววิญญาณนั่นแหละคือตัวแก่น แต่วิญญาณของเรายังเกิดอยู่ยังเป็นธาตุของอารมณ์อยู่ธาตุของกิเลสอยู่ ต้องรู้จักตัวของวิญญาณ ถ้าไม่รู้จักตัวของวิญญาณวิญญาณนั่นแหละเป็นตัวบงการวิญญาณนั่นแหละเป็นตัวหลอกล่อให้ เราหลงอยู่ตลอด เราต้องเจริญสติไปอบรมวิญญาณหรืออบรมใจของตัวเอง เราก็ควบคุมใหม่ๆก็ควบคุมทั้งอดทั้งข่มทั้งฝืน เพราะว่าเขาเกิดมานาน เขาหลงมานานเขาเกิดมานานเขาก็หาสิ่งดีๆนั่นแหละมาหลอกล่อเพราะว่าการเกิดเขามีอยู่เขาสร้างภพสร้างชาติสร้างอัตตาตัวตนมาปิดกั้นตัวของเขาเอาไว้ ในระดับของ กายเนื้อก็มาปิดกั้นเอาไว้ในระดับของนามธรรมอีกตัวเขาก็เกิดหลอกล่อตัวเองอีก เพราะว่าเราสาวเข้าไปไม่ถึงต้นเหตุ พระพุทธองค์ท่านชี้ลงที่เหตุ เหตุเขาก่อตัวยังไงเราก็ดับ ขันธ์ห้ามาปรุงแต่งใจของเราได้ยังไงใจของเราเคลื่อนเข้าไปรวมเป็นตัวเดียวกันได้ยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน ถ้าการสังเกตไม่ต่อเนื่องการวิเคราะห์ไม่ต่อเนื่องสารพัดอย่างเขามาปิดกั้นเอาไว้หมดทั้งที่ใจก็เป็นบุญอยากจะได้บุญอยากจะทำบุญอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ในหลักธรรมเราต้องดับความอยากเสียให้เป็นการทำด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุได้ด้วยผลเราก็จะอยู่กับบุญ ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนเลยอยู่ที่กายของเรา ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ดูแล พูดง่ายนะ แต่การลงมือการทำต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียรเป็นบุคคลที่มีความเสียสละอดทนอดกลั้นสารพัดอย่าง จนกว่าใจของเราจะตกกระแสธรรม หมายถึงใจของเราคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นแยกรูปแยกนามมาแหละ ขณะแยกรูปแยกนามได้แล้วยังตามดูรู้เหตุรู้ผลอีกทุกอย่างอีก จนเขามองเห็นความเป็นจริง จนอยู่กับสมมุติ ไม่ยึดติดสมมุติเคารพสมมุติ จนอยู่อุเบกขาได้นั่นเอง ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ในกายของเราหมดก็พยายามเอาการทำบุญให้ทานทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมพื้นฐานมีกันมาตลอดแต่การ แยกรูปแยกนามดับความเกิดละกิเลสให้หมดจดก็ขึ้นอยู่กับตัวของแต่ละบุคคลอย่าไปเลือกกาลเลือกเวลา จงหมั่นแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราเป็นบุคคลที่ฉลาดรอบรู้ในดวงจิตรอบรู้ในกองสังขารของตัวเราตลอดเวลา นอกนั้นก็ช่วยเหลืออนุเคราะห์กันในทางสมมุติด้วยเหตุด้วยผล เกี่ยวเนื่องกันเท่านั้นเองไม่มีใครหายใจแทนกันไม่ได้ตายแทนกันไม่ได้ ความเป็นจริงเป็นอยู่อย่างนั้นเราต้องทำความเข้าใจแล้วก็อยู่กับสมมุติจนกว่าจะหมดลมหายใจเอาสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักนะ เอาพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่ออ่อนกันเอานะ